ค่ะ สวัสดีนะคะสำหรับคลิปนี้เรามาพิสูจน์ทฤษฎีบทที่ 11 กันนะคะ ก็จะเกี่ยวกับคอร์ดและเส้นสัมผัส ก็คือมุมที่เกิดจากคอร์ดและเส้นสัมผัสของวงกลมที่จุดสัมผัส ก็คือมุมที่เกิดจาก คอร์ดและเส้นสัมผัส ที่จุดสัมผัสก็คือมุมนี้นะคะ จะมีขนาดเท่ากับขนาดของมุมในส่วนโค้งของวงกลมที่อยู่ตรงข้ามกับคอร์ดนั้น ก็คือจะมีขนาดเท่ากับตรงนี้ ดังนั้นเราต้องการพิสูจน์ว่า ก็คือ ต้องการพิสูจน์ว่า มุม APQ เท่ากับมุม PRQ ซึ่งจาก C เท่ากับ 90 องศา ก็จากทฤษฎีบท ที่ 4 ก็จะได้ว่า มุมภายในของสามเหลี่ยมนะคะ ก็จะได้ว่า C บวก D บวก E เท่ากับ 180 องศา ก็คือมุมภายในของรูปสามเหลี่ยม ของสามเหลี่ยม ค่ะ ก็จะได้ว่า C มัน 90 ก็แทนค่าไปเลยนะคะ ก็คือ 90 องศาบวก D บวก E เท่ากับ 180 องศา แสดงว่า D บวก E จะมีค่าเท่ากับ 90 องศา E บวก D เท่ากับ 90 องศา และ A บวก E ก็เท่ากับ 90 องศาเหมือนกัน เพราะว่าจากทฤษฎีบทที่ 9 ค่ะ ดังนั้นเราให้ D บวก E เท่ากับ 90 องศาเป็นสมการที่ 1 และ A บวก E เท่ากับ 90 องศาเป็นสมการที่ 2 ซึ่งสมการที่ 2 มาจาก ทฤษฎีบทที่ 9 ค่ะ ดังนั้นเรานำสมการที่ 1 ลบสมการที่ 2 จะได้ก็คือ จะได้ว่า d ลบ a เท่ากับ 90 องศาลบกับ 90 องศา ดังนั้น d ลบ a เท่ากับ 0 องศา ดังนั้น d จะเท่ากับ a ซึ่งเมื่อ d เท่ากับ a นะคะ เราจะได้ว่า เนื่องจาก D เท่ากับ B จากทฤษฎี บท 8 ก็คือจากทฤษฎีบทที่ 8 จะได้ว่า A เท่ากับ B สมบัติการถ่ายทอด ก็คือสมบัติการถ่ายทอด และจากรูป A มุม A P Q เท่ากับ A และ P R Q เท่ากับ B จึงสรุปได้ว่า มุม A P Q เท่ากับมุม P R Q ค่ะสำหรับการพิสูจน์ทฤษฎีบทที่ 11 ก็จบลงไปแล้วนะคะ